พร้อมแล้วไปกันเลยพี่น้อง วันละนิดจิตแจ่มใสครับพี่น้องครับ
หนทางสายฝัน คือสิฝ่าฟันหลายอย่างแท้น้อ บางเทื่อสู้จนใจฝ่อ ความท้อเข้ามาทับถม ผู้สาวบ้านนอก เมื่อยบ่เป็นดอก มีแต่ความจ่ม อย่าให้ความท้อ
มาเด้อ
ฝ่าฟันติดลม
ชั่วโมงน้อยๆ พอครับ มันยาวหน่อย
จากคนที่หล่อ สองเฒ่าแม่พ่อ ปานใดเด้น้อ
เที่ยงๆ แดดฮ้อนดีเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกสาวเอาแรงมาค้า สิสู้จนลาไทย
ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสครับ
ได้ฟังเสียงแม่ทางโทรศัพท์เว้ามาค่อยๆ คันสู้บ่ไหวให้ลูก
มันชอบแล่นครับ
ถอย พ่อแม่สิคอย เจ้า
ฟิตเนสก็มีแต่มันบ่อยากเล่นครับ
เฮือนเฮา
มักแล่น
เมื่อยหลาย
ย่างครับ
เจ้า แต่เว้ายังออกบ่ได้ ย้านคนทางบ้านคิดหลาย เมื่อยแทบตายก็ไหวแฮงสู้ ชีวิตหมอลำ หากินนำเสียงพี่น้องอุ้มสู่ สิเฮ็ดจั่งใด คันแฟนบ่อยู่ แฮงสิสู้ฮอดฝันบ่น้อ ความเหนื่อยความท้อ บ่พอสิดับฝันได้ เมื่อยแน่กะสู้ มันอยู่ที่ใจ พร้อมอาศัยแรงใจศรัทธา รู้ตนหมอลำ หาเช้ากินค่ำแน่เด้อแฟนจ๋า กะย้อนความจนจึงไกลบ้านมา วอนความเมตตา
สวนสาธารณะครับพี่น้อง
จากแฟน
ตำบลฉลองครับ
ผู้ฟัง เมื่อยหลายเด้เจ้า แต่เว้ายังออกบ่ได้ ย้านคนทางบ้านคิดหลาย เมื่อยแทบตายก็ไหวแฮงสู้ ชีวิตหมอลำ หากินนำเสียงพี่น้องอุ้ม
เมื่อย
สิเฮ็ดจั่งใด คันแฟนบ่อยู่ แฮงสิสู้
เมื่อยเนี่ยก็ต้องสู้ครับ
ฝันบ่นอ
เพลงคำหล้าแล้ว
ความเหนื่อยความท้อ บ่พอสิดับฝันได้ เมื่อยแน่กะสู้ มันอยู่ที่ใจ พร้อมอาศัยแรงใจศรัทธา ลูกโตนหมอลำ หาเช้ากินค่ำแน่เด้อแฟนจ๋า
โคตรเมื่อยครับพี่น้อง
ย้อนความจนจึงไกลบ้านมา วอนความเมตตา จากแฟนผู้ฟัง ให้ดันให้อยู่ความหวัง ให้ฝันทางฟัง นำเขาแน่เด้อ
ฟังเสียงหอบเนี่ย บางอย่างก็แล่นมื้อละ 10 รอบเองพี่น้องเอ้ย แล่น 3 นาทีกว่าๆ ครับพี่น้อง เกือบๆ 4 นาที เดี๋ยวก็มาย่างอีกหน่อยนึง ได้หายเมื่อย ไปได้แล่นต่อ ลิ้นจุกปากครับพี่น้องเอ้ย แต่ละรอบ เมื่อยนี้ก็ต้องสู้ครับ เพื่อเพลงคัฟเวอร์ของคำหล้าแหละครับ เพื่อสุขภาพของเฮาเนี่ยพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ หนึ่งรอบพอดีครับ แล่น 3 นาทีกว่าๆ ย่างนาทีน้อยๆ